บัดนี้เป็นครั้งที่สามตรงกับวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าสุภานี ลิ้มสขอขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่องค์พระวัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพพยดา และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกาวาเลสุอัตตลคฉันตุเทวตาสัทธัมมามุนิราชสัสสุนันตุสักขาโมกทางสักเคกาเมจรูเป คิริสิกขาลตเตจตริเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตาลุวนาคหาเนเคหาวตุมหิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชาลถาละวิสเมยขคันทพนาคาติทันตาสาติเกยังมุนิวรวจนาสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลยมทันตาธรรมสวนกาโลยมทันตาธรรมสวนกาโลยมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหรติกับลุถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสานายภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหรติกับลุถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันติปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังคัญจายานุนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถา ภาเสยยมาติอัตโกตาเทวตาเสยยถาปีนามะพลวาปุริโสสัมมัชตังวาพาหังปสาริยปสาริตังวาพาหัง สัมมินเชยะเอวมิมัสสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกามันตังเทตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปวนัสวิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมัง ธรรมสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนทุกขมกังสุสาระถิวาเนตานิเหตวะอินทริยนิลขันติปันทิตาติ อัตโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวังขีลังเชตวาปริฆะอินทขีลังโอหจามเมชาเตจรันติสุทธาวิมลสุจักสุ จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตภมิสันติอปายภูมิปหายมนุสังเทหังเทวะกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตามทานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปีไมหังเอตาหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอตปรมายวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุษย์กัสสามิยถาภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัปปลังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามนัสสาสุทาวิปะนะสันวิปะ สันนมนาวิลาพินโยบัญจสเตยตวาวเนกบิลาวัฏเวตโตอมันตหิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตปามะลุสุตวะพุทธสัสสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตามัทคุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตามัทคุงทิสาสภาภุลาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาวคิตวานะจักขุมาตโตอมตหิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสตสหัสสาวายขาภูมากัปปิลวัฏวะอิหิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกมุภิกุณังสัมปิติวนังชสหัสสหิมวตายขานานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสัตตาคิลาติสหัสสายขานันตาวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายขานันตาวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายขานันตาวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ภูมิพิโรราชคายโกปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสายขานังปยิรุปัสสติ ภูมิพิโรราชคายโกโสปะคะสมิติวนังปุริมันจทิสังฆราชาทัตตารโถปสาสติคันธพนาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวยธนามามาภลายทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุโหตปสาสติกุมพันธนาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวยธนามามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินคนาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังอุตาลัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตาลัทโถทักขิเนนะวิรุฬหโคปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรตลังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทธลมานาอัฏฐาสุวเนกาปิลาวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสาจันทโนกัมมะเสโทจักขินุคันทุนิคันทุจัปปนาโทโอปามันโยจะเทวสุโตตมตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวัตติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันทปาสหราชุพิโมทัมมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนัง อาถาคูน้ำภาษานาคาเวสาราสหตชกากัมพาลสะตลาอาคูปายคาสหยาติภิ ยมุนาทตาลถาจะอากุนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคสมิติวนังเกนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปาคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปันนโตเคมัมมะกาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมกาสุพุทธัง ชิตาวชิรหะเถนะสมุทังสุราสิตาภาตโรวสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสห สาตันจะภริปุตตานังสพเพเวรุจานามกาสันนาหิตวาภริเสนังละหุพทามุปะกมุงสัมมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมงวรุณาวรุณาเทวสุโมจายสสาสาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนันตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเวนทุจะเทวาสาลิจะอสมาจทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุลคิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุลคิตานักขตานิปุลคิตวาอาคูมันทวะลหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนันตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวชลามัคคิสิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอนิชกาสุริยรุจิราอาคูวาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสัทธากายาสเพนนตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคีทาวัทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวายโจโลหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสัทธากายาสัพเพนันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานสาสหอัตโอทาตักขยาปโมขะอาคูเทววิจักขณาสทามัตตหาลัคชามิสกาจยสัสสิโนทานยังอาคาปัจจุโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสสัทธากายาสัพเพนันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโน โมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอาถาคูปรานิมิตาทัสเสเตทัสสัทธากายาสัพเพนันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุ ภิกขุนังสมิติงวนังสเถเตเทวานิกายาสัพเพนันตะวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมัคคิลังโอคตินามนาสวังทักเขโมคตาลังนาคันจันทวาสิตาติตัง สุภาลันหามาปรมัตโตจักปุตตะอิทิมโตสาสนังกุมารโลติโสจัสโสปะคะสมิติงวนังสหัสภาลันหามโลกานา มหาพลันหามาปิติตติอุปปโนชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโส เตสัญจามัชโตอาคาหายโตปริวาริโตเตจัสสเพภิกันเตสิงเทเทเวสภาลันหามะเกมรเสนาภิกามิปัสสกันหัสสะ มันทิยังเอถคณหาถาพันธถาลคินปันธรรมทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตถโกจินังอิติตถามหาเสโน กันนหาเสนาเปสีปานินาตาลมาหัจจสรังกตวานะเพรวัญยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสภจุทาวติสังคุโตสยังวเสตัญจะสภาพิญญายาวกิตวานะจักขุมาตโตมันตวิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมรเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตปามกลงสุตวพุทธศาสนาวิตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอิชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยะปรกร ปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารยปรเมสุลาสิทธิพรันหะ มาจะอินทาจะ จะตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจัสสะพรันหามะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยละชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิสัย นิรันนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตากาลี ชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปา ทินาคกุลคันถกชยชยคัชคนนตุรง สุกะระภุชงสีหพยัคฆทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณณ สุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชายะชยชยธรณีสารติมสทาชยชยมังคลารัญญาภวัคเค ชยชยวรุณนยเขชยชยละคเสสุรภูชะเตชาชยชยพลันหะ มะเมนทคะนา ชยชยราชาธิราสาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพลันหะมาสุรโขชยชยนาโควิรุลละหะโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจเวนะเตโยจักุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาหุปาชุนโหกุมารโรทตะรัตโกอัฏฐารสะ อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะราโมภวันตุเตชยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโสปาโล จะชัยกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยะมังคลังชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปะลาชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพรันหามะคะนา มเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคะนามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปะราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโต ปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาสัพพะรันหะมะคะนามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักกะยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคับ อัคคปัตโตปะโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพลันหะมะจาริสุปทังคีนังปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตัตเถปทักขิเนเออัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุจินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถารันหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากาพินทิกัสสะอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะอุปปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวา ตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติ วิภชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปุ อนุปาทาวาตถาคตานังจิตตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติไทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอินทมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินัน ทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอติตังนานะวาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปหินันตังอัปปตานันจะอนาคตังสิ่งใดเป็นอดีตไปแล้วก็ สิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิธามะนูภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเราควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโน สังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันทิตังตังเวภัทเทกรตติสันโตอติคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไม่มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า เราของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปาริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นั้นอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิ เสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอีวะประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวตาสังขาราสังขารทั้งหลายเป็นสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุ จะมะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายเสาตะเถวะหังมะลิสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะ สังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจียังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวา อัสมิงฐานีอธิคาตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสิ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกา สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามะตีนัง สามิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา ปฏิทานคถายาเทวสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกโรเตทาวิหารมันทะเลเทรา เทราจะมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานะปฏิสุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัมปานภูตาสุขิตาภวตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทัชตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสักกโลตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุฒิสัมปายปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ปัสสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธสาเนนะธัมมา สัมมาทาลังปเวสันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตละชังนิจังละขันติปุตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังละขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจะนิทุกขาพยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจ กานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งผลบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโรคโศกทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญ อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุผลแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ อญ